ทำไมแกถึงไม่ใส่เสื้อ
เสื้อที่ข้าใส่มันย้วยยังไงล่ะ
มันเป็นคำสาปของข้า
ก็ไม่แน่ อาจจะมีเสื้อที่ไม่ย้วยก็ได้นะ
เป็นไปไม่ได้หรอกไม่มีเสื้อตัวไหนที่ข้าดึงแล้วมันจะไม่ย้วย
เดี๋ยวฟังฉันก่อน
จงย้วยไปซะ เพียงเท่านี้เสื้อของแกมันก็ย้วยแล้วฮะ ตอนนี้ข้ากำลังเห็นอะไรอยู่กันเนี่ยข้าดึงเสื้อมันยืดสักขนาดนี้เสื้อมันต้องย้วยสิถึงจะถูกปะโถ่เอ้ยไม่ว่ายังไงเสื้อของแกมันก็ต้องย้วย ฮะมันหายไปไหนแล้ว ยืดเปล่ายังไง ก็ไม่ย้วย นี่ข้ากำลังดูความจริงอยู่งั้นเหรอ ที่จริงเสื้อของมันจะต้องย้วยสิ นี่มันไม่ใช่ความจริงหรอก
แกได้ใจไปหน่อยเลยต่อจากเนี้ยฉันจะใช้ท่าเป็นการกับแก
มิติยืดย้วย ทุกสิ่งที่อยู่ในมิตินี้จะยืดย้วยไปหมดจงยืดย้วยไปซะเถอะ อย่ายืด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 นี่มันอะไรกัน มันไม่มีทางเป็นไปได้ นี่ข้ากำลังดึงเสื้ออะไรอยู่กันแน่เนี่ย
นี่คือยืดเปล่ายังไงล่ะ
ยืดเปล่ายังไง ก็ไม่ย้วย
ที่แกเห็นอยู่นี่มันไม่ใช่เสื้อยืดธรรมดายังไงล่ะแกคงยังสงสัยสินะว่าทำไมเสื้อเนี่ยแกดึงมันไปสักกี่ครั้งยังไงมันก็ไม่ย้วยเพราะนี่คือความสามารถพิเศษของเสื้อยืดเปล่ายังไงล่ะ
ไม่นะนี่ข้าพลาดท่าให้กับเสื้อยืดเปล่าเลยเหรอเนี่ย
ยืดเปล่า
ยืดเปล่ายังไง ก็ไม่ย้วย